สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนครับ วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องมีพระบ้านๆมาแบ่งปันครับ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนสามารถโทรมาปิดกับเราก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือว่าจะเป็นที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี เอ โอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีการบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอน หรือว่าเก็บปลายทางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่องครับ มาชมกับองค์ที่หนึ่งกันเลยครับ เหรียญหลวงที่เหรียญที่หนึ่งหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเว้ยนี่เก่าๆสวยๆเลยเว้ย หลวงพ่อเอียครับ นี่ครับพ่อเอียวัดบ้านด่านเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่นี่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านผมเอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปีหนึ่งสองนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อคูณนะพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพี่ นครราชสีมาครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ มีรอยจานด้วยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปีหนึ่งสองครับนี่ นี่ครับสวยๆคมๆเลยพี่เหรียญหลวงพ่อคูณผมเอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่ บล็อกสายฝนนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ ครับบล็อกสายฝน นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญนี้ผมเอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาเหรียญหลวงพ่อม่วงครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนพิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อม่วงครับ วัดบ้านทวนนะพี่เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ มะม่วงครับมะม่วงวัดบ้านทวนพี่ ผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับพ่อท่านเขียววัดหลงมนพี่ ปีสองห้าหนึ่งสามครับนี่พี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่หน้าคมๆเลยครับพี่ครับ นี่ครับ ดูครับ พ่อท่านเขียววัดหลงมนนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยครับ พ่อท่านเขียวเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อทองสุข นี่ วัดตโนดหลวงครับ สองสี่เก้าสองเก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อทองสุขครับนี่ หน้าคมๆเลยครับ สวยๆเลยพี่ นี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ หลวงพ่อทองสุขครับ เหรียญนี้ผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับ เสมาปู่ทวดพี่ หลังพระอาจารย์ทิมนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เสมาปู่ทวดครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญนี้ผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับ เสมาปู่ทวดเหมือนกันครับผ่าปากหลังพระอาจารย์ทิมนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ เสมาปู่ทวดผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อมาเหรียญอาร์มครับหลวงพ่อโสธรนี่พี่ สองสี่หกศูนย์พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ นี่ครับดูครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ ครับ เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรพี่เก่าๆสวยๆเลย นี่ครับ ผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่เหรียญหลวงปู่เผือก นี่ครับ สวยๆเลยพี่ เก่าสวยๆเลยครับมีหมูเลยครับพี่นี่ สองสี่หกสามครับเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ หลวงปู่เผือกครับพี่ หลวงปู่เผือกผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อมาครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ สวยๆเลยครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเหรียญหล่อครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อทาเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อมาครับ เหรียญหลวงพ่อทองครับวัดบ้านโนนยางจังหวัดอุดรครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ วัดอุดรธานีครับนี่ครับเก่าๆสวยๆเลยพี่ ครับ หลวงพ่อทองเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อกวย หลังหนุมานครับนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกวย นี่ครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ นี่ครับ หลังหนุมานครับ เก่าๆสวยๆเลยครับ สองห้าสองหนึ่งนี่พี่ เหรียญหลวงพ่อกวยผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดเสือเพ่นครับนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อสุดเสือเพ่นนี่ นี่ครับ หลวงพ่อสุดเก่าๆสวยๆเลยครับ หนึ่งปีหนึ่งเจ็ดเว้ยนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อสุดผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับ พระพุทธ เหรียญพระพุทธรูปครับวัดชัยโย นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่พระพุทธรูปวัดชัยโยสองสี่หกหนึ่งพี่ นี่ครับดูครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่ครับดูครับ พระพุทธรูปเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่สองห้าหนึ่งหก นี่ครับระฆังพ่อเกษมพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ ครับ นี่ครับพี่เก่าๆสวยๆเลยครับ สองห้าหนึ่งหกนี่ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมผมเอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือพี่ เก่าๆสวยๆเหมือนกันครับพี่นี่ หลวงพ่อลุ่งครับพี่ดูครับ สวยๆเลยพี่เก่าๆเลยครับ นี่ครับ นี่ สองสี่แปดสี่ครับพี่หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ประมาณห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อแจ่ม นี่ครับ วัดวังแดงเหนือท่าเรืออยุธยา หลังสิงห์นะพี่นะ นี่ครับ สวยๆเลยพี่หน้าคมๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยพี่นี่ เหรียญสิงห์นะพี่ นี่ครับ สองห้าศูนย์แปด สวยๆเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อแจ่มประมาณห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อมาครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ ปิดตาพ่อแก้วครับนี่ครับ คมๆเลยพี่มือคมๆประสบคมๆนะครับนี่ครับ ปิดตาพ่อแก้ว นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ ปิดตาพ่อแก้วเอาห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาครับ เก้าเหลี่ยมอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล นี่ สองห้าหนึ่งเก้าครับ เก่าๆเลยพี่นี่ อาจารย์ฟั่นครับ หน้าคมๆครับตาคมๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ วัดอุทุมพรครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ <coughs> สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหน สามารถโทรมาปิดก่อนได้เลยนะพี่นะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือจะเป็นที่ ไอ ดี ไลน์ พี เอ โอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่อง วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ